สวัสดีวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ สำหรับฟันธงพรีเมียร์ลีก week นี้นะครับ ประจำวันที่ 5-6 พฤศจิกายน ก็จะมีบิ๊กแมตช์อยู่ถึง 2 นัดเลยนะครับ ทั้งเชลซีพบอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล พบสเปอร์ สำหรับ week ที่แล้วก็ทายถูกไป 8 คู่เลยนะครับ ก็ร่ำรวยมีเงินใช้กันไป week นี้ครับเราจะมาเริ่มกันที่เวลา 4 ทุ่มครับของวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน แมนซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มคู่นี้ราคาเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ควบ 3 ส่วนมากราคาแบบนี้นะครับ ยิงกระจุยแน่นอนครับแมนซิตี้ 3 ลูกมีแน่นอนครับลุ้นลูกที่ 4 ต่อไป 4 ทุ่มครับคู่ต่อมา วูฟแฮมตัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันครับคู่นี้ ใส่วูฟไปเลยครับ ไม่ชนะมาหลายนัดแล้วแล้วก็เสี่ยงตกชั้น นัดนี้ได้โอกาสแล้วนะครับไบรตันนั้นนัดที่แล้ว แม้จะชนะเชลซี แต่ว่าน่าจะเป็นการชนะแบบสัญญาใจนะครับ เพราะว่า แกมพอตเตอร์นั้นย้ายไปอยู่เชลซีนะครับ ก็เลยให้ 3 แต้มกับไบรตันไปนะครับ เป็นของแถม คู่ต่อมาครับ4 ทุ่มเช่นเดียวกัน ลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธคู่นี้ ลีดนั้นเพิ่งหักปากกาเซียนเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นะครับ แต่ว่านัดนี้ ไม่ง่ายแน่นอนครับ เจอบอร์นมัธที่ฟอร์มกำลังดีทีเดียว เชื่อว่าจะจบที่เสมอครับคู่นี้ให้ลองบอร์นมัธไปครับ คู่ต่อมาครับ4 ทุ่มเช่นเดียวกัน วันเสาร์ที่ 5 นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่นี้นอตติงแฮมฟอเรสต์นั้น พัฒนาทีมขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนักเตะแล้วก็ขวัญกำลังใจที่ไปจ้างนางแบบนะครับ มาเป็นเทรนเนอร์ เชื่อว่านัดนี้ไม่น่าแพ้ครับ อย่างน้อยก็อาจจะเสมอ เสี่ยงใส่นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปดีกว่าครับ คู่ดึกวันเสาร์ครับ เที่ยงคืนครึ่งเอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ เชื่อว่าเลสเตอร์ไม่น่าแพ้ครับ ใส่เลสเตอร์ไปครับ วันอาทิตย์ครับ มีอีก5 คู่ 6 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงบิ๊กแมตช์คู่หนึ่งนะครับ เชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลคู่นี้ เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ แล้วก็มีผลต่อจ่าฝูงด้วย เชื่อว่าเชลซีไม่แพ้แน่นอนครับคู่นี้ ใส่เชลซีไปครับ อย่างน้อยก็เสมอแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับ 3 ทุ่ม แอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ถึงแม้วิลล่านั้นจะเป็นบอลแพ้ทางแมนยูนะครับ แต่ว่า มีลางสังหรณ์ว่า แอสตันวิลล่าจะไม่แพ้นะครับ นัดนี้ให้ใส่วิลล่าไว้ครับ ต่อมาครับ3ทุ่มเช่นเดียวกันครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของ นิวคาสเซิลโอ้เซาท์แฮมป์ตันนี่ทีมแจกแต้มเลยนะครับมีสิทธิ์ตกชั้นด้วย เจอกับนิวคาสเซิลเวลานี้กำลังฮอตเลย ใส่นิวคาสเซิลไปครับมีตังค์ใช้แน่นอน คู่ต่อมาครับ3ทุ่มครับเวสต์แฮม พบคริสตัลพาเลซโอ้คู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับเวสต์แฮมนั้นฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ เจอกับพาเลซนาทีนี้ผมคิดว่าใส่เวสต์แฮมไปดีกว่าครับ คู่สุดท้ายครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลราคามาที่เสมอ เชื่อว่านัดนี้จะสุดมันเลยนะครับแต่คิดว่า ไม่น่ามีทีมไหนชนะได้นะครับผลน่าจะจบที่เสมอกันไปครับฟันธงที่เสมอครับนัดนี้ครับก็จบการวิเคราะห์ครับ โชคดีมีตังค์ใช้ You Never Walk Alone สวัสดีครับ